สู้กับแวมไพร์ก็แล้ว สู้กับเสือก็แล้ว คราวนี้มาสู้กับวิญญาณฟาโรห์เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วดีกว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการ The Enemy ในวันนี้นะครับ ก็ศัตรูจากเรื่อง ยูกิโอ ภาค จี เอ็กซ์ ที่มีชื่อว่ากษัตริย์อบิดอสที่สามนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน Seven Star เหมือนกันนะครับ เป็น Seven Star คนที่ห้า ที่ได้ต่อสู้กับพวกจูไดนั่นเองครับ ซึ่งที่จริงคู่ต่อสู้ก็สู้กับจูไดนั่นแหละนะ เพราะว่าพี่แกมีบทบาทอยู่ตอนที่ สี่สิบ นะครับ ซึ่งบทบาทของเขาเนี่ยมันจะมีความลึกที่เขาสามารถเล่าได้จบในตอนเดียว ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคดีนะ บทบาท Seven Star หลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีบทบาทตอนเดียวจบกันแล้วอะไรเงี้ยเนาะ แล้วทีนี้ผมก็รู้สึกว่าความเชื่อมโยงกับความเป็น Seven Star มันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ เหมือนกับว่ามารับตำแหน่งเฉยๆ แล้วพวกมันก็ไม่ได้มีความเชื่อมโยงอะไรถึงกันขนาดนั้น ซึ่งอย่างกษัตริย์อบิดอสที่สามที่ได้มาต่อสู้กับจูไดในตอนนี้นะครับ ก็แค่รู้ว่าเป็นหนึ่งในของ Seven Star นะ แล้วจุดประสงค์จุดมุ่งหมายของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีความชัดเจนนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็ลองไปรู้จักเขาในหลายๆมุมดีกว่านะว่าเขาจะมีเรื่องราวอะไรยังไงให้เราพูดถึงทั้งเรื่องราวของการ duel แล้วก็เรื่องราวของการที่ไม่ได้ duel ด้วยนะครับ ซึ่งกษัตริย์อบิดอสที่สามนะครับ ถ้าเราเอาจุดของตอนจบตอนนี้มาคุยกันก่อนเลย คือเหมือนเขามีตัวตนมาเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วครับ แหมเลข สามพัน ปีที่แล้วก็คุ้นๆว่าเป็นเลขของมุโตยูกินั่นแหละนะ ซึ่งในช่วง สามพัน ปีที่แล้วก็มีกษัตริย์ชื่ออบิดอสคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็เป็นเจ้าชายเป็นกษัตริย์เป็นฟาโรห์อะไรพวกนี้ก็ว่าได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นฟาโรห์ระดับเนี้ยปุ๊บเขาก็จะได้รับสถาปนาในฐานะที่เป็นเหมือนเทพเจ้าอะไรแบบนั้นเลยนะ เป็นเทพแห่งการ duel เลย แล้วก็อดีตของเขาบ่งบอกเลยว่าเขาเป็น duelist ที่ไม่เคยแพ้ใครเลยครับ แต่การที่เขาไม่เคยแพ้ใครตรงนี้นะครับ มันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยตรงที่ว่าเขาเป็นเจ้าชายที่ก็ค่อนข้างจะแบบชอบการ duel แล้วก็ไปท้าพวกนักบวชไปท้าพวกแบบขุนนางที่คอยดูแลตัวเองเนี่ยมา duel ด้วยนะครับ ซึ่งในสมัยที่เขา duel ที่เขาไม่เคยแพ้ใครเป็นเพราะว่าไอ้พวกขุนนางมันก็คุยกันเอง ว่าเวลาที่ต้องต่อสู้กับกษัตริย์อบิดอสเนี่ยนะเราก็จำเป็นต้องยอมแพ้ไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเหมือนจงใจพ่ายแพ้นั่นแหละนะครับ และทีนี้พอ สามพัน ปีที่แล้วชีวิตของเขาได้จบลงปุ๊บเขาก็เหมือนกับวนเวียนอยู่ในโลกของวิญญาณนะ แล้วมารับตำแหน่งของ Seven Star ซะอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย Seven Star มันมีหน้าที่แค่ต่อสู้กับพวกที่ถือครองกุญแจเจ็ดดารา แล้วก็ชิงกุญแจมาให้ได้เท่านั้นนะครับ ในความหมายคือคงเป็นใครก็ได้มั้งที่แบบว่าพอจะมีศักยภาพในการ duel ครับ ซึ่งตัวอาบิดอสเนี่ยเขาก็คงจะมีศักยภาพถึงแหละ ถึงได้มาเป็นหนึ่งใน Seven Star ได้ แม้ไม่ต้องมีพวกแบบคนที่มาคอยยอมแพ้ให้อะไรแบบนี้นะครับ และการผ่านช่วงเวลา สามพัน ปีมาที่เขาเหมือนวนเวียนอยู่ในโลกวิญญาณเนี่ย แล้วก็จับพลัดจับผลูมาเจอกับยูกิจูไดเนาะ ซึ่งการเจอกันครั้งนี้นะครับ ก็เรียกว่าลากขึ้นมาต่อสู้กันบนเรือบินที่ตัวกษัตริย์อาบิดอสที่สามนี้เขาพำนักอยู่นั่นเองนะ แล้วในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับยูกิจูไดบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นคู่มือให้เอง ซึ่งตอนนั้นก็จะมีแบบพวกไคเซอร์เรียวเนาะ มีอาจารย์ไดโตคุจิที่ขึ้นมาบนเรือแห่งนี้กันหมดเลยครับ ก็เรียกว่ามาดูจูได duel นั่นแหละนะครับ แล้วการ duel ครั้งนี้มันก็จะมีพวกแบบริ้วล้อของกษัตริย์อบิดอสนะครับที่พูดว่านี่คือเทพแห่งการ duel นะ ท่านเป็นผู้ที่ไม่เคยแพ้ใคร เจ้ามนุษย์ตรงนั้นน่ะถ้าจะทำอะไรก็ระวังท่าทีสงวนท่าทีกับท่านผู้นี้หน่อยก็แล้วกันอ่าซึ่งกษัตริย์อบิดอสก็บอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากหรอกข้าแค่ต้องการต่อสู้กับมันแล้วก็เอาชนะมันให้ได้เพื่อสานต่อตำนานความไร้พ่ายของข้า แล้วพอต่อสู้กับจูไดปุ๊บเนี่ยก็จะได้เห็นว่ากษัตริย์อาบิดอสนะครับเขาใช้ deck ที่เป็นแนวแบบ Spirit of Pharaoh นะครับแล้วก็จะมีพวกมอนสเตอร์ที่ออกเป็นแนวแบบพวกมอนสเตอร์ของฝั่งกษัตริย์อียิปต์อะไรพวกนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอนสเตอร์อ่อนๆนะครับพลังป้องกันศูนย์บ้างอะไรบ้างเนาะตัวหลักจริงๆเนี่ยคือการเรียก Spirit of Pharaoh มาด้วยการที่ว่าเขาต้องใช้ combo โลงทั้ง สาม ของเขา ซึ่ง combo เหล่านี้ใช้ในการต่อสู้กับจูไดจูไดก็รู้สึกว่าเขาต้องทำลายโลงเพื่อที่จะไม่ให้ไอตัวกษัตริย์อาบิดอสเนี่ยเขาสามารถอัญเชิญ Spirit of Pharaoh ลงมาได้สำเร็จนะครับซึ่งตัวนี้จะได้เห็นเลยว่าอดีตของกษัตริย์อาบิดอสที่เขาสามารถเอาชนะมาได้อย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าไม่มีใครจริงจังไงเวลาที่เขาตั้งใจจะทำอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่ามันสามารถทำได้อย่างราบรื่นแต่จูไดต้องการที่จะทำลายโลงทำลาย combo ของเขาทำให้กษัตริย์อาบิดอสรู้สึกว่าเขากำลังได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่กำลังต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจังกับเขาแล้วนะครับซึ่งตัวนี้กลายเป็นว่าจูไดก็งงว่าเอ้าอันนี้มันก็คือเป็น common sense อยู่แล้วไม่ใช่หรือที่เวลาต่อสู้เราก็ต้องพยายามขัด combo ของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้และในขณะที่กษัตริย์อาบิดอสเขาสัมผัสถึงความเอาจริงเอาจังของจูไดจูไดกลับสัมผัสได้อีกว่านี่นายเป็นเทพแห่งการ duel แต่ว่าฝีมือนายมันไม่อ่อนไปหน่อยเลยการรับมือที่นอกเหนือจากการเตรียมการเรียก Spirit of Pharaoh เนี่ยรู้สึกว่าการต่อสู้ของนายมันหลวมๆอ่อนๆยังไงก็ไม่รู้นะซึ่งตัวกษัตริย์อาบิดอสเขาก็สัมผัสได้จริงๆนะครับว่าเมื่อก่อนที่เขาชนะเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้แสดงฝีมือเต็มที่ก็เลยดูจะฝีมือหลวมๆอ่อนๆไปนิดนึงแต่ว่าพอจูไดตั้งใจที่จะต่อสู้กับเขาอย่างเต็มที่แล้วปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ยอมรับซึ่งกันและกันนะแล้วก็ได้มีการต่อสู้กันต่อสู้กันจนตัวของอาบิดอสเขาสามารถเรียก Spirit of Pharaoh ออกมาได้ส่วนฝั่งจูไดก็ขิงเหมือนกันนะครับของฝั่ง Spirit of Pharaoh เนี่ยมันต้องใช้โลงทั้งสามในการอัญเชิญมอนสเตอร์ใช่ไหมแต่ตอนนั้นไพ่ตายของจูไดครับจะเป็นการรวบรวมไพ่สี่ใบด้วยการใช้ Hero Flash ซึ่ง Hero Flash ก็จะเป็นองค์ประกอบของพวกการ์ดฮีโร่ที่มารวมกันนะครับทำให้จูไดเนี่ยสามารถเรียก Elemental Hero ทั้ง สี่ ตัวออกมาได้ ซึ่ง Elemental Hero ของจูไดที่เรียกออกมานี้แม้จะสู้ Spirit of Pharaoh ไม่ได้แต่เขาสามารถโจมตีใส่กษัตริย์อาบิดอสโดยตรงทำให้ Life Point กลายเป็นศูนย์ได้นั่นเองครับซึ่งตอนนี้เหมือนเป็นการขิงของจูไดนะครับว่านายเตรียมการการ์ดแค่สามใบนะฉันเตรียมการ์ดสี่ใบแล้วก็การ์ดของฉันมีความเท่กว่าของนายตั้งเยอะแล้วเราก็จะได้เห็นมุมแบบเหมือนเด็กๆเถียงกันนะครับว่าการ์ดของฉันมันเจ๋งกว่าหน้าการ์ดของนายไม่เห็นเจ๋งเลยอะไรแบบนี้นะครับเออสุดท้ายแล้วเนี่ยจูไดก็สามารถคว้าชัยชนะครั้งนี้มาได้ด้วยการเอาชนะกษัตริย์อาบิดอสที่สามไปนี่เองครับซึ่งกษัตริย์อาบิดอสบอกได้เลยว่าปลาบปลื้มในตัวจูไดมากเลยนะครับว่าที่ผ่านมาตลอดชีวิตเขาเนี่ยหรือกระทั่งตอนนี้ที่ก็ไม่ได้มีชีวิตแล้วใช่ไหมเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่มาต่อสู้ในฐานะ Seven Star เฉยๆได้เห็นจูไดเอาจริงกับเขาอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราไปโลกหน้าด้วยกันนะเพราะว่าตอนนี้กษัตริย์อาบิดอสกำลังจะต้องไปโลกหน้าแล้วนะครับเพราะตัวของเขาก็เป็นวิญญาณที่วนเวียนมาตั้ง สามพัน ปีแล้วใช่ไหมบอกจูไดไปด้วยกันไหมจูไดไปด้วยกันไหมจูไดไปด้วยกันไหมพวกโชถึงก็บอกว่าไม่นะลูกพี่อย่าไปกับเขาเด็ดขาดเลยนะครับอะไรเงี้ยเออซึ่งแบบจูไดก็ตามนั้นนะครับไม่ไปดีกว่ามั้งเออแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยถ้านายรู้สึกว่า duel กับฉันแล้วมันสนุกสนานดี เดี๋ยวอีกสักร้อยปีฉันจะไป duel กับนายที่โลกหน้ากันแล้วกันซึ่งอันนี้ก็คงเป็นความชัดเจนของจูไดที่พูดในฐานะที่ว่าหนึ่งร้อยปีจูไดก็คงตายแล้วอะไรเงี้ยเนาะเออแล้วก็ตอนนั้นในชาติหน้าชาติไหนก็ค่อยไป duel กันอีกทีหนึ่งนะครับกษัตริย์อบิดอสก็ซื่อๆนะก็บอกไปเลยว่าฉันน่ะรอการ duel ที่สนุกสนานแบบนี้มีคนเอาจริงเอาจังกับฉันแบบเนี้ยมาตั้ง สามพัน ปีแล้วแล้วนายบอกว่าให้ฉันรออีกหนึ่งร้อยปีอย่างเงี้ยมันสบายมากเลยนะจูไดเออแล้วก็เป็นการจากลากันของจูไดกับอาบิดอสนั่นเองครับก็บทบาทตอนสี่สิบจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสำหรับ Seven Star คนที่ห้านะหลังจากนั้นพวกจูไดก็กลับลงมาสู่พื้นดินก็รู้สึกว่าเออพวกแบบ Seven Star บางทีมันก็ไม่ได้เลวร้ายกันไปทั้งหมดนะจากที่สัมผัสได้ว่ามีพวกติงต้องอย่างกองโจรแมงป่องดำใช่ไหมแล้วก็ยังมีทาเนียที่เป็นคนต่อสู้แบบตรงไปตรงมาอะไรแบบเนี้ยพวกจูไดก็คงได้รู้ว่า Seven Star นั้นมีความหลากหลายของมันแต่ยังไงก็ตามแล้วภารกิจปกป้องกุญแจเจ็ดดาราเนี้ยก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปเพราะตอนนี้ยังมี Seven Star อีกตั้งสองคนที่ยังเหลืออยู่นั่นเองครับแต่เรื่องราวของกษัตริย์อบิดอสที่สามที่ได้ต่อสู้กับจูไดก็หมดเพียงเท่านี้ไปนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้บ้างนะครับมีใครดูแล้วก็ชอบเขาในมุมไหนชอบเขาอะไรยังไงเกี่ยวข้องกับการต่อสู้กับจูไดไหมอะไรเงี้ยมีเรื่องราวตรงไหนอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะแชร์ก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ